ตำแหน่งอยู่ด้านล่างนี้ เอ้า จัดเลยแล้วกัน ไม่ลงไม่เดินแล้ว เราต้องกวาดล้างออก โอ้โห เหมือนเป็นเมืองรูนเลยปะเนี่ย โอ้โห มา พร้อม พร้อม หมายถึงพวกเองอะพร้อม ไอ้ยังไม่พร้อม แล้วก็ finish อืม อืม come on อ่า ถือตะบองตัวใหม่เหรอฮะฮะ ไม่ ตะบองแล้วไง ฮะ ฮะเจอ parry เข้าไป เฮ้ย อะไร โจมตีแบบไร้เมตตา อืม ฟัน กระโดดฟัน จะได้แรงขึ้นหรือเปล่า ไม่ใช่ละ ไม่แรงว่ะ อืม ยังไงล่ะ นึกว่าจะแข็งแกร่งถ้าแข็งแกร่งกว่าเยอะ เฮ้ย โห อันนี้มันซุ่มโจมตีในเงามืด เราเสียหายจากด้านหลัง นี่ โถเอ้ย มีระเบิดด้วยฮะเมื่อกี้ ดาบขึ้นสนิม เรารู้กันอยู่ ถ้าเป็นเจออย่างนี้ ดาบของเราเท่าไหร่วะ สิบหก เหมือนแบบชาวได้อะ ดาบของเราแบบ ย่อยเลยแล้วกัน ย่อยเลยเก้าแต้ม โอเค เราจะเก็บอาวุธไปเรื่อยๆนะฮะ เฮ้ย เขาบอกให้กวาดล้างที่นี่ เฮ้ย ผมลืมไปว่า มันมีเวลา เวลาข้างบนทั้งสองนาที ผมต้องกวาดล้างให้หมดก่อน แล้วออกจากชาว สัญญาณหน่วยคืน อ่านี่ไง โอเคได้แล้วครับ เอ๊ะ ผมกวาดล้างหรือยังเนี่ย กวาดล้างบ่อน้ำอมฤต ยังไม่เสร็จนะ ตำแหน่งอยู่ด้านบน บนไหนวะ โอเค จัดให้หมด อย่าให้เหลือ เฮ้ย โอ้ยโหน ไปยืนอยู่ใกล้ๆเพื่อรับเอฟเฟกต์ของมัน เข้าไปในบ่อน้ำ อมฤต เข้าไปเลยเหรอ นี่ปะ อ่าโอเค มันต้องลงมาข้างล่างอีกครับ โอเค get ละ get ละ นี่คือทางขึ้น มันก็คือ dungeon เอง เฮ้ย ใช่ใช่ไหม คือโชว์ให้เห็นก่อนเลย ก่อนลงไปเนี่ย ไม่ทันได้เตรียมใจ เปิดก่อนแล้วกัน กระสุนเวทรักษา เลเวลห้าใช้ได้สิบครั้ง ต้องเคลียร์ เคลียร์ก่อนนะ ไม่มีอะไรซ่อนใช่ไหม ไม่มี หมดแล้วล่ะ ต้อง ไอ้นี่แน่เลย โอ้โห ไม่ใช่ไอ้นี่ คือไอ้เนี่ย come on come on อะไรโห กิ๊บกิ๊บ เจอมาบ่อยแล้ว นี่ โอ้โห อ่ะ เอ้ย เอ้ยเอ้ยโอ้ย เฮ้ย หยามเกียรติละ อันนี้หยามเกียรติละ หยามเกียรติละ หยามเกียรติละ นี่หยามเกียรติละ ยิงก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ โห อันนี้ อันนี้ เดี๋ยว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  เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ตัวละครทำอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ยใจเย็นใจเย็น จะตายเอาละ มามา พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว ก็ไม่เท่าไหร่นี่ โอ้มือเลยก็ไม่เท่าไหร่นี่ บล็อกเหรอบล็อกเหรอฮะ บล็อกเหรอ อีกจังหวะเดียว ขออีกทีเดียวได้ไหมนี่ โอ้ย หัวทันเดอร์บูเฟต กิโยตินเราได้ขวานกิโยตินมาฮะ โอ้ถ่านหิน อ่าที่ได้อยู่ไหมเนี่ย ไม้ต้องการ ไอเทม ทำไมมันไม่รวมกันนะ เอ๊ะเราได้มาแล้วขวานอะ ผมขอเบิ่งความ ปัดป้องได้เหมือนกันนะ ความโศกเศร้า โศกเศร้าเหรอ หืม ต้องทำลายมันด้วยขวานตัดไม้ และนี่ไม่ใช่ขวานตัดไม้หรือไงเนี่ยเฮ้ย สวย เราเคลียร์ได้แล้วโลกสดใสขึ้นมาทันที นี่แหละสิ่งที่ผมชอบ